น้ำที่บอกว่าอะไรต้นน้ำตรงนั้นอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็คือเนี่ย มันมีเขาเรียกว่า เป็นอ่าเป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ
เขาเรียกพอสร้างโครงการลุ่มน้ำปากพนังแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยมันต้องมีต้นทุนน้ำไง
ครับ
ต้นทุนน้ำคือเขาจะไปสร้างอ่างเก็บน้ำ
อืม
อ่างเก็บน้ำเนี่ยสร้างที่อำเภอชะอวด
ครับ
นะ หนึ่งอ่างอำเภอร่อนพิบูลบ้านทำนิหนึ่งอ่าง
ครับ
อำเภอจุฬาภรณ์บ้านเชียงเหนือร่อนพิบูลอีกหนึ่งอ่าง
อืม
ที่ที่ชะอวดเนี่ยเขาเรียก อ่างเก็บน้ำคลองลาไมตำบลวังอ่าง
ครับ
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จุฬาภรณ์ก็บ้านกาหูที่ร่อนพิบูลก็บ้านสวนเรา
ฮะ
สามอ่าง
อืม
นี่มันต่อเรื่อง
ฮะแล้วมันเป็นยังไงฮะ
ปรากฏว่าเนี่ย โครงการที่ออกมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็คัดค้าน
ทำไมฮะ
เอาก็ตรงนั้นมันชาวบ้านเขาอยู่เต็มหมดเนี่ย
อ๋อก็คือมีชุมชนอยู่ที่ที่โครงการนั้น
ตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่เจ็ดร้อยห้าสิบครัวเรือนเป็นสวนยางพาราสวนผลไม้มีโรงเรียนมีอะไรหมดมันไม่ใช่ที่ว่างเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ก็เสร็จแล้วเมื่อมีโครงการนี้มาชาวบ้านก็ร้อน
ฮะ
ชาวบ้านก็โหดิ้นรนหลายปีนะมันไม่ใช่พูดกันปีสองปีนะ
ประมาณกี่ปีฮะ
ประมาณก็เรียกว่าเกือบเกือบจะสิบปีนะที่พูดเนี่ย
อืม
ที่ตั้งแต่พอพูดนะพอโครงการลุ่มน้ำปากน้ำเสร็จเขาก็จะไปสร้างอ่างเก็บน้ำ
ฮะ
ตามที่ ที่ชาวบ้านก็คัดค้านไปร้องเรียนสสร้องเรียนพรรคการเมืองไปจังหวัดไม่ต้องไปพูดถึงร้องหมดร้องรัฐบาลร้องนายกหมด
ครับ ฮะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีทางที่จะระงับยับยั้งได้เพราะโครงการพระราชดำริ
ฮะ
ใช่ไหมจนในที่สุดไปร้องคำการสินจนแห่งชาติ
อืม
คุณวสันต์พานิชพร้อมกับคุณมาลีรัตน์แก้วกาคุณ รสนาพวกนี้ก็ลงไป
ครับ
ไปประชุมชาวบ้านไอ้ผมเนี่ยเขาไม่เชิญหรอกรัฐไอ้พลเมืองเถื่อน
ฮะ
ในฐานะเป็นกรรมการก็ไปฟังเขาด้วยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเขาไม่มาร้องกับผม
ฮะ อืม
เพราะมีคนไปใส่ไฟ
ว่า
บอกว่าสุรชัยเนี่ย เปลี่ยนไปแล้ววันนี้ไว้ใจไม่ได้เป็นพวกทักษิณอย่าไปหา
ทำไมอะฮะ
อืมก็ไอ้พวกไปใช้ปัดเยอะแถวนั้นน่ะแล้วแปรปัดเนี่ยมันเป็นตัวตั้งตัวตีไง
อืม ฮะ
ใช่ไหม ในที่สุดก็ไปประชุมทำการสิทธิชนแห่งชาติมันก็แก้ปัญหาไม่ได้
อืม
ใช่ไหมในที่สุดก็มีหนังสือจากชลประทาน
ครับ
จากชลประทานไปถึงผู้ว่าการจังหวัด
ฮะ
บอกว่าให้เคลียร์พื้นที่โยกย้ายชาวบ้านออกจากนั้นจะสร้าง
ก็
อ่างเก็บน้ำคลองลาไมแล้ว
ก็คือไม่ได้สนใจปัญหาข้อเรียกร้องของประชาชนเลยคือจะเคลียร์พื้นที่ประชาชนเลย
ไม่มี ไม่มีจะเคลียร์แล้ว
แล้วจะทำยังไงครับทีนี้
ก็ก็คือพูดได้ชาวบ้านก็หมดที่พึ่งแล้วเนี่ยจะไปร้องใครอะไม่มีจะชุมนุมไม่มีทาง
ฮะ อืม
จบแล้ว
ฮะ
ในที่สุดก็มาหาผมไง
หาอาจารย์สุรชัย
มา อ่ามาหาผมก็คือเขาหมดแล้วไงหาเนี่ยหาแบบพูดอะไรไม่ได้หวังอะไรก็กูไหนๆก็ตายแล้วก็คิดว่า
ฮะ
หาสุรชัย
คือทางออกสุดท้าย
เออใช่
ฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะได้สำเร็จหรอก
แล้วอาจารย์สุรชัยทำไงครับทีนี้
ใช่ไหม อ่ะทีนี้ผมก็นั่งคิดนอนคิดอยู่หลายวันกันจะช่วยไงชุมนุมไม่มีทาง
ฮะ
จะร้องเรียนรัฐบาลก็ไม่มีทาง
อืม
ใช่ไหมมันก็ร้องมาหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
ร้องกรรมการสิทธิชนก็มาแล้วประชุมแล้วก็ไม่เกิดผลผู้ว่าไม่ต้องห่วงผู้ว่าเนี่ยกลัวเลย
ฮะ
ขนาดเนี่ยผมบอกให้มีการประทำประชาพิจารณ์กันใหม่แต่ต้องตั้งผมด้วยนะพวกโอ้ไม่ได้สุรชัย
อืม
เดี๋ยวผมจะถูกหาว่าต่อต้านโครงการพระราชดำริผู้ว่า
ครับ
ก็ก็คาอยู่งั้นแหละ
อืม
จนในที่สุดเนี่ยผมก็คิดว่าการแก้ปัญหาเนี่ย น้ำโยกต้องน้ำบก
ครับ
พิษต้องแก้ด้วยพิษ
ยังไงฮะ
เมื่อเป็นโครงการพระราชดำริต้องแก้ด้วยพระราชดำริ
ทำทำยังไงวิธีการ
ก็ในที่สุดเนี่ยผมเนี่ยก็เขียน ฎีกาเพราะผมเนี่ยเคยเขียนฎีกาเรื่องอภัยโทษอะไรเนี่ยคนมีประสบการณ์ใช่ไหม
อ่า ครับ
เพราะผมรู้ว่าฎีกาเนี่ยมันมีฎีกาขออภัยโทษฎีการ้องทุกข์ฎีกาขอความช่วยเหลือมันมีอยู่สามอย่าง
ครับ
ดังนั้นฎีการ้องทุกข์ผมก็เขียนเป็นฎีการ้องทุกข์
อืม
เขียนเลยกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้าพระพุทธเจ้านายสุรชัยแซ่ด่านกรุงเล็กด่านวัฒนานุสรณ์อดีตนักโทษประหาร
ครับ
ที่เคยได้รับพระราชทานพระราชทานชีวิตให้ด้วยการพระราชทานอภัยโทษพิเศษจากใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะขอกราบบังคมทูลเพื่อทรงทราบนะ
อืม ฮะ อืม
ดังต่อไปนี้นี่ก็เขียนบรรยายไปเลย
ฮะ
นะ บอกว่าผมพร้อมด้วยผู้ที่ ผู้ที่มีรายชื่อต่อท้ายฎีกาฉบับนี้นะกราบบังคมทรงทราบก็บอกว่าเนี่ยไอ้พื้นที่จะสร้างอ่างตรงนั้นไม่เหมาะสมเพราะมีราษฎรอยู่เต็มทำมาหากินอยู่เจ็ดร้อยกว่าครัวเรือนมีโรงเรียนมีอะไรเรียบร้อยและไอ้ที่เป็นทีเด็ดก็คือผมบอก
ครับ ฮะ ฮะ
โครงการนี้เกิดจากนักการเมืองท้องถิ่นรวมหัวกับบริษัทรับเหมา
ครับ
นะหลอกลวงพระเจ้าอยู่หัว
อืม
<laughs> ใส่คำว่ารวมหัวกันหลอกลวงพระเจ้าอยู่หัว
แล้วเป็นไงล่ะครับหลังจากเขียนฎีกาไปแล้ว
ก็ในที่สุดสำนักราชวังก็ลงไป
ฮะ
ไปสืบไปหาข้อมูลก็ที่จริงผมเขียนฎีกานะถ้าผมไปเที่ยวเปิดเผยนะผมติดคุกนะ
อืม
มินมินประมาทว่าในหลวงถูกหลอกลวงในผิดกฎหมายนะ
<laughs>
แต่บังเอิญผมไปยื่นกับคุณสุรารัตน์เกยุราพันธ์
ครับ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์
อืม
เข้าใจไหมก็คือผู้นั้นอยู่ในสายพรรคเพื่อไทยด้วยกัน
ฮะ ครับ
ผมก็ไปยื่น กับคุณหญิงสุรารัตน์
ครับ
ถ้าไปยื่นกับแปรปัตก็คงเข้ากลีบเมฆไม่แน่อาจจะถูกคดีแบบอากง
ฮะ
บังอาจหาว่าพระเจ้าอยู่หัวถูกหลอกลวงใช่ไหมมันเลยที่ไปยื่นสุรรักษ์สุรรักษ์เขาก็คงจะ
ฮะ
ไปดำเนินการ
อืม
ในฐานะรัฐมนตรีก็คงอาจจะมีความเห็นอะไรแน่ไป
ฮะ
จนในที่สำราชวังก็ไปตรวจสอบผ่านมาประมาณสักปีหรือสองปีผมจำไม่ได้
ฮะ
ในที่สุดก็มีหนังสือจากสำนักราชวัง
อืม
นะตอบลงไปถึงกำนันตำบลวังอ่าง
ครับ
บอกว่าตามที่พวกท่านได้ถวายฎีการ้องทุกข์ไปนั้น
ครับ
ความทราบกว่าละอองพระบาทแล้วทรงสั่งให้ระงับโครงการจบ
อืมก็คือชาวบ้านก็ happy ใช่ไหมฮะตอนนั้นก็คือไม่ต้องสนใจที่
ชาวบ้านเจ็ดร้อยห้าสิบครัวเรือนนะนะเซ็นชื่อสองร้อยคนแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
นอกจากไม่กล้าแล้วยังพูดว่าไอ้พวกที่เซ็นชื่อสองร้อยคนติดคุกหมดแช่งเราอีกนี่คือชาวบ้านต้องก็แช่ง
อ๋อ ฮะอาจารย์สุชัยครับผมถามนิดนึงว่าอย่างนั้นโครงการพระราชดำริของในหลวงเนี่ยควรที่จะมีหรือไม่ควรที่จะมี
ผมถามว่าเมื่อมีรัฐบาลแล้วเนี่ย แล้วจะมีโครงการดำริไปซ้อนทำไม
ครับ
นี่คือการก้าวก่ายแทรกแซงการบริหาร
อืม
ก็เหมือนกับการก้าวก่ายแทรกแซงเรื่องการเมืองเรื่องการทหารเรื่องความมั่นคงทุกอย่าง
ครับ
นี่คือความไม่ถูกต้องของระบบกษัตริย์ในปัจจุบัน
ครับ
ถามว่าเนี่ยพอเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยจะทำไงโครงการลุ่มน้ำปากน้ำหมื่นห้าพันล้าน
ฮะ อืม
ยกเลิกก็ไม่ได้
ฮะ
ยกเลิกก็เท่ากับ กษัตริย์เสียหน้า
ฮะ
ไปทำโครงการเอาเงินภาษีราษฎรไปหมื่นห้าพันกว่าล้านบาทและทำให้ราษฎรเนี่ยแทนที่ว่าจะแก้ปัญหาความจนกลับยากจนหนักกว่าเดิม
ฮะ อืม
ทุกข์ยากมากกว่าเดิมตรงนี้ใช่ไหมในที่สุดวันนี้ก็ก็คือพูดง่ายว่า
ฮะ
ก็เท่ากับแก้ผ้าเอาหน้ารอดเที่ยวโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงไง
ครับ
ไปออกทีวีมั่งได้ผลดีอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งมันไม่เป็นความจริงใช่ไหมแต่ราษฎรไหนกล้าพูดล่ะ
อืม ฮะ
ใช่ไหมดังนั้นถามว่าในเมื่อหน่วยงานเขามี
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างชลประทานหน่วยงานเขามีและเขาก็มีเจ้าหน้าที่
ฮะ
เขาสามารถที่จะมีไปสำรวจความคิดเห็นไปสำรวจอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ถามว่า ไปทำโครงการตรงนี้ ไปทำลายความสมดุลธรรมชาติ
คือ
จะไปเอาชนะความสมดุลธรรมชาติถามว่าสมดุลธรรมชาติมันมีมาเป็นแสนแสนปีมันแย่เพิ่งมี
ใน ครับ อืม
แล้วพระเจ้าอยู่หัวจะไปชนะธรรมชาติเหรอ
ฮะ
ไปชนะได้เหรอ
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
เออแล้วไปชนะได้แล้ววันนี้พระองค์ท่านก็ไม่ต้องแก่สิไม่ต้องนั่งพงาบพงาบอยู่สิใช่ไหม
ฮะ ฮะ
เราเอาชนะธรรมชาติไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยธรรมชาติในความสมดุลของมันเนี่ยหมายว่ามันมีมาเป็นเป็นพันเป็นหมื่นแสนปี
ครับ
ดังนั้นเราจะทำอะไรเนี่ยจะต้องไม่ทำให้เกิดเสียความสมดุลทางธรรมชาติเราดัดแปลงได้
ครับ
แต่เหมือนกับว่าอย่างที่บอกการจะไปสร้างประตูสร้างเขื่อนน่ะคุณไปสร้างปากแม่น้ำได้ยังไงอ่ะ
อืม
คุณไปกั้นน้ำจืดน้ำเค็มไม่ได้
ฮะ
นู่นคุณไปสร้างข้างบนนู่นมันมีตัวอย่างอยู่แล้วเนี่ยถามว่าทำไมไม่ไปศึกษาแล้วไอ้การสร้างนะเขื่อนกั้นน้ำจืดน้ำเค็มปากแม่น้ำเนี่ยได้ผลไหมที่บางปะกงอ่ะ
ฮะ
พังบางปะกงมันทำแล้ววันนี้แฝงเลยยกเลิกเลยนะ
ยกเลิกเลยนะ
ยกเลิกเลยนะ
อืม
บางปะกงนี่เหมือนกันเลย
ฮะ
ยังนี่ยกเลิกเลยแล้วทำไมไม่ไปสุดตัวอย่าง
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้า ไม่เกิดปัญหาที่ลุ่มน้ำปากพนังจะไปทำที่แม่น้ำแม่กลองที่ราชบุรีนะ
ฮะ
ต่อมาเนี่ยได้ข่าวจะไปสร้างตรงนั้นอีกไปกั้นปากแม่น้ำตรงนั้นอีกชิบหายอีกแต่บังเอิญมันเกิดเหตุที่ปากพนังเนี่ย
อืม ฮะ
ก็แรงคัดค้านอะไรต้านมาก ก็แม่กลองก็หยุดไง
ครับ
นี่ตัวอย่างมันมีไงเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เราก็จะติงว่าทำโครงการพระราชดำริเนี่ยมันเท่ากับไปแทรกแซง
อืม ฮะ
แทรกแซงหน่วยงานราชการแทรกแซงรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
นะไปทำและทีนี้เอาคำว่าพระราชดำริเนี่ยเท่าไปปิดปากชาวบ้าน
อืม
เข้าใจไหม
ฮะ
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอโครงการพระราชดำริต่างยกเลิก
ฮะ คือในหลวงอาจจะหวังดีก็ได้เพื่อที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์กับประชาชน
หวังดีแต่ผลมันร้ายไง
ฮะ
และถามมาในหลวงจะตรัสรู้เหรอ
อืม
มันนั่งแล้วก็โหจะสั่งโน่นสั่งนี่ทำไอ้นั่นทำเนี่ย
ฮะ
มีเหรอมนุษย์คนไหนอ่ะที่จะเก่ง
อืม
ถึงขนาดนั่งอยู่ในห้องนั่งอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วไปรู้หมดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้มันก็กลายเป็นถูกหลอก
ครับ อืม
ก็เหมือนอ่างเก็บน้ำคลองมันไม่ถูกหลอก
ฮะ
ก็กลายเป็นว่านักการเมืองท้องถิ่นพวกประชาธิปัตย์นั่นแหละ
ฮะ
รวมหัวบริษัทรับเหมาหลอก
หลอกในหลวง
หลอกในหลวงเพื่อจะได้สามพันกว่าล้านบาททำโครงการนั้นพอสามพันกว่าล้านบาทเวลาไปทำประชาพิจารณ์เนี่ยไอ้รองผู้ว่าไปทำก็ไปเตรียมไปเอากำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเตรียมไอ้พวกที่จะได้ประโยชน์ไงมาทำประชาพิจารณ์ก็ผ่านหมดเลย
ฮะ ฮะ อืม
พอสมมติโครงการนี้ผ่านเสร็จเรียบร้อยอืมนี่มึงออกแมคโครสักตัวอืมมึงออกรถบรรทุกดินสักสองคันมึงออกรถตักสักสองคันเข้าใจไหมพอออกมาเนี่ยพอจบโครงการพอดีมันก็จ่ายหมด
ฮะ ฮะ
ก็ได้แล้วรถแมคโคร ตัวหนึ่งรถตักสักตัวหนึ่งได้แล้วกำไรห้าล้านสิบล้านนี่มันแบ่งปันผลประโยชน์กันตรงนี้
ฮะ ฮะ ทีนี้อาจารย์สุรชัยมองว่าในหลวงนี้รู้เห็นเป็นใจกับนักการเมืองไหมฮะ
ก็รู้เห็นเป็นใจดิถ้าไม่รู้เห็นเป็นใจแล้วแล้วจะไปผ่านได้ยังไงอ่ะ
อืม
เข้าใจไหม
ฮะ
เออแต่ว่าก็มีก็คือเมื่อราษฎรเมื่อผมทำฎีการร้องทุกข์ไป ท่านก็ฟังไอ้นี่ก็คือข้อดีท่านฟัง
ครับ
ก็มีเมื่อส่งคนไปเห็นแล้วโอ้เป็นเรื่องจริง
อืม
ก็แสดงว่าท่านรู้แล้วว่าถูกหลอกจริง
ครับ
ใช่ไหมเออในที่สุดก็สั่งนะครับโครงการนี่
อืม ฮะ
อันนี้ก็เราคิดว่าเออก็ท่านก็ยังแก้ไขตรงนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะฝากว่าเลิกเถอะครับ
ฮะ
เลิกเถอะพระองค์ท่านไม่ต้องแล้วพระองค์ท่านก็ชรามากแล้ววันนี้
ฮะ
เลิก อย่าให้ไอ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 ้กกรอย่าให้พูดง่ายทำการประสานงานเนี่ยนะกลายเป็นเครื่องมือพวกนักการเมืองพวกบริษัทรับเหมาพวกอะไรต่างๆนี่หากินเลย
ครับ
นะแล้วก็ท่านก็รวยพอแล้วนะไม่ต้องเอาโครงการพระราชดำริมาขายปูนขายเหล็กหรอกครับพอแล้วครับ
อืม ฮะ
แล้วท่านอายุถึงป่านนี้แล้วหยุดได้แล้วครับ
อืม ฮะ โอเคครับก็อย่างนั้นก็น่าจะพอที่จะสรุปได้ว่าโครงการพระราชดำริเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะตอบปัญหา
โครงการอื่นผมไม่รู้
ฮะ
เมื่อไม่รู้ก็คือไม่รู้ผมไม่ตรัสรู้แต่ลุ่มน้ำปากพนังผมบอกว่าล้มเหลว
ฮะ อืม
และก็มีแต่ผลเสียมาก
ครับ อืม
ผลดีไม่มีอะไรเลย
ครับ
ผลดีวันนี้ก็กักน้ำจืดไว้ทำน้ำประปาที่ปากพนังตรงนั้นแค่นั้นเอง
อืม ฮะ
แค่นั้นเอง ไอ้เรื่องเลี้ยงกุ้งไอ้ตามที่ว่าก็ไม่ใช่ล้มเหลวหมดแล้ว
ครับ
นะกุ้งก็หมดใช่ไหม <laughs> ไอ้เรื่องที่ว่าได้น้ำจืดไว้ทำนาก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่โลกหมดไม่มีพูดง่ายว่าผลลบมากกว่าผลได้
อืม ฮะ ฮะ อืม ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะถึงแก่เวลาแล้วครับช่วงท้ายของรายการก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยก็คงจะได้ติดตามรับชมกันแล้วก็คิดว่าเทปนี้น่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะฮะในเรื่องของการมองอีกด้านหนึ่งของโครงการพระราชดำริเพราะว่าไม่ใช่ว่า
ครับผม ไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบใช่ไม่ใช่ถูกเสมอไม่ได้ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างที่โฆษณาหรอก
ในหลวงจะทำอะไรก็ถูกเสมอไป ฮะ ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลำลาพี่น้องท่านผู้ชมกันไปนะครับครับผมผมกับอาจารย์สุรชัยต้องลำลากันไปสวัสดีครับ
ครับ
สุรชัยแซ่ด่าน สุรชัยแซ่ด่าน เสียงสั่งก้องพงไพร
ครับ เป็นการนำเสนอที่ดีมากนะครับ <coughs> อาจารย์สุรชัยไม่ได้ใส่อคติลงไปนะครับ เอ่อเป็นความจริงที่เกิดจากการวิเคราะห์ จากประสบการณ์ตรง มีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์นะครับแล้วนี่เป็นหนึ่งในโครงการ จำนวนมากมายที่มันได้เกิดขึ้น แล้วข้อสังเกตที่ผมได้อ่านทั้งกรณีของการศึกษาวิจัยก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วก็ในเชิงการเมืองนะเขาก็มองว่าเป็นการชิงการนำนะครับ ชิงการนำคือแย่งอำนาจจากรัฐบาลนั่นเอง นะครับเพื่อจะได้ ให้ตัวเองนั้นดูมีนะที่จริงก็คือเป็นเรื่องของดูว่ามีประโยชน์นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าในส่วนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายนั้นจำเป็นต้องมาตั้งคำถามกันนะครับพี่น้องที่นะนอกจากไม่ได้รับผลประโยชน์แล้ว นะครับยังได้รับโทษจากโครงการซึ่ง เกิดจากความมักง่ายของผู้ปฏิบัติการเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งเห็นแก่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์นะครับอ้างคำว่าพระ พระราชโครงการพระราชดำรินั้นทำให้เกิดโครงการต่างๆแล้วก็ตัวเองจะได้ นะได้ผลประโยชน์จากงบประมาณตรงนั้นแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากสถาบันกษัตริย์นั้นมีนะบริษัทลูกนะครับในหลายด้านโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการก่อสร้างต่างๆเนี่ย นะครับ มีพร้อมแล้วก็ทำกันมานานเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าสมรู้ร่วมคิดกัน นะครับต่างได้ประโยชน์ต่างตอบแทนกันนี่คือความจริงด้านหนึ่งเกี่ยวกับโครงการหลวงนะครับหวังว่าพี่น้องจะรับไปพิจารณาไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่ออาจารย์สุรชัยครับ ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานเรสยามทีวีอาจารย์สุรชัยนะครับถือว่าเราเป็นแนวร่วมกันในเชิงการให้ความรู้ความจริงนะครับเพื่อปฏิวัติสังคมไทย นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ